สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพอชแล้วใน PORCHMAKEUP นะครับวันนี้ทุกคนพอจะมาแต่งหน้ากันจริงๆพอจะมาแต่งอีกลุคหนึ่งทุกคนแต่ด้วยความที่ช่วงเนี้ยบ้านนางงามมากและสถานการณ์นางงามก็คือร้อนระอุมากนะทุกคนในตอนนี้เนาะในวันนี้ในวันที่ ยี่สิบเก้าแล้วทุกคนเกิดดราม่าต่างๆมากมายแล้วก็ระหว่างนั้นพอก็นั่งเลื่อน ไอ จี ส่อง ไอ จี ของนางงามไปเรื่อยแล้วก็ไปสะดุดตากับ ไอ จี ของอแมนด้านะทุกคนกับรูปนี้เนาะอ่าเดี๋ยวพอจะขึ้น insert ให้แล้วกันเนาะเป็นรูปที่อแมนด้าแต่งตาสีเขียวนะทุกคนเป็นพี่หลินลินเซ่แต่งหน้าให้เนาะซึ่งพอรู้สึกว่าลุคเนี้ยเป็นลุคที่เออมันสามารถเอามาแต่งได้แบบสนุกสนุกให้ทุกคนดูได้เนาะก็เดี๋ยววันนี้จะแต่งหน้าในลุคของอแมนด้าออฟดัมมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะก็ถ้าอยากรู้ว่าลุคอแมนด้าในแบบของพอเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย ทุกคนเมื่อกี้พอพูดไปแล้วแต่พอไม่ได้กดอัดเนาะแล้วพอก็ป้ายรองพื้นไปแล้วเนาะรองพื้นของพอที่จะใช้ในวันนี้นะคะพอใช้ L'Oreal True Match ตัวนี้นะครับสี จี สาม เนาะจะหมดแล้วทุกคนซึ่งมันใช้ดีมากๆแล้วพอก็ชอบเนาะขั้นตอนแรกนะคะก็ไปลงสกินแคร์กันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยใครอยากลง primer ก็ลงได้ถ้ามีปัญหาผิวนะคะแต่วันนี้พอไม่ได้ออกไปไหนเนาะก็เลยไม่ได้ใช้ primer นะครับลงรองพื้นเลยทุกคนลุคของอแมนด้านะคะเท่าที่พอสังเกตเนาะส่วนใหญ่เวลาแต่งหน้าออกมาปุ๊บมันก็จะกลายเป็นลุคผิวออกแทนๆเนาะซึ่งพอไม่เคยเจอว่าตัวจริงเขาแทนไหมแต่ว่าความรู้สึกของพอนะรู้สึกว่าเวลาเขาแต่งหน้ามาผิวเขาจะดูมีความแบบแทนๆหน่อยแล้วเราชอบมากเลยนะส่วนตัวก็แอบเชียร์อแมนด้าเป็น top five ในใจพอแล้วกันเนาะต่อไปนะคะคอนซีลเลอร์วันนี้พอใช้ของ Maybelline Fit Me นะครับตัวนี้เนาะแต่วันนี้จะใช้เป็นเบอร์หนึ่งสองห้าเพราะว่าเราอยากให้ผิวมีความแทนเนาะแล้วด้วยความที่รองพื้นมันก็เข้ม step หนึ่งนะถ้าพอไปใช้คอนซีลเลอร์ที่เป็นสีปกติของพอมันก็จะดูสว่างเกินไปวันนี้ก็เลยจะใช้คอนซีลเลอร์ที่สีมีความเข้มกว่านิดนึงเนาะแต่พอจะป้ายเยอะนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าพอไม่ได้มีรอยเป็นจุดๆอะพอเป็นคนมีรอยเป็นแบบกลุ่มหนึ่งที่อยู่ตรงข้างแก้มของทั้งสองอันเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่สิวเยอะมากบริเวณนี้เนาะพอสิวมันหายไปอะมันก็จะมีความทิ้งซากอารยธรรมเอาไว้ซึ่งมันเป็นบริเวณกว้างมากอะพอก็เลยจะเป็นคนลงคอนซีลเลอร์แบบค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงถ้าอยากกดปิดมากๆนะแต่ว่าถ้าในชีวิตประจำวันพอก็จะไม่ลงขนาดนี้ทุกคนก็จะแค่แบบปลายๆนิดเดียวเนาะแล้วพอก็จะใช้อีกสีหนึ่งนะคะเป็นเบอร์สิบนะทุกคนเป็นสี light นะครับของ Maybelline Fit Me เหมือนกันมาลงตรงบริเวณใต้ตาเพื่อให้มันมีความแบบว่าสว่างมากขึ้นเป็นการแบบไฮไลท์ไปเลยทุกคน ต่อไปนะคะพอก็จะมาคอนทัวร์หน้ากันทุกคนวันนี้ใช้ของ Fenty Beauty นะครับสีมอคค่านะทุกคนมาลงเลยวันนี้ลงแบบจัดเต็มได้เลยเนาะเพราะว่าวันนี้ด้วยความที่เราอยากได้เป็นลุคสายฝอแบบอแมนด้าก็สามารถลงคอนทัวร์ได้จัดเต็มเลยนะเพราะอแมนด้าเขาก็ข้างฟาดคอนทัวร์แบบแน่นอยู่เหมือนกันเท่าที่ดูมานะครับก็ลงไปได้เลยจัดแบบจัดเต็มไปเลย แป้งวันนี้นะครับใช้ของเจ้านางตัวนี้เลยนะครับเป็นแป้งฝุ่น translucent ของเจ้านางเนาะซึ่งตัวนี้พอก็ love มากก็จะลงไปให้ทั่วหน้าเลยทุกคนเลยเดี๋ยวจะ bake ที่ใต้ตาทีหนึ่งด้วยเพราะว่าวันนี้สีตาค่อนข้างที่จะเข้มมากเลยเนาะจริงๆอยากลงรองพื้นที่หลังด้วยแต่ก็ลืมไงทุกคนมาถึงก็ลงรองพื้นไปก่อนเลยไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวใช้การ bake ใต้ตาเอาเพราะว่ามันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยความที่วันนี้ใช้สีเข้มขนาดนี้ลงตาไปก่อนแล้วค่อยลงรองพื้นที่หลังจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวพอจะไปแต่งตามาให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะทุกคนเพราะว่าอยู่ดีแบตก็มีความแบบว่าจะหมดเฉยเลยก็เลยเดี๋ยวจะไปแต่งตามาให้ดูข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งอีกข้างหนึ่งพร้อมกันนะคะเสร็จแล้วครับทุกคนไปแต่งมาให้ดูหนึ่งข้างแล้วนะมันไม่มีคิ้วตอนนี้มันก็เลยรู้สึกว่าบล็อกตามันแน่นมากนะทุกคนเป็นลุคที่มีความเป็นสีดำแล้วก็มีสีเขียวที่เด่นมากอยู่ตรงกลางตานะคะทุกคนถามว่าแต่งยากไหมก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคนแต่ว่าพอจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายมากที่สุดเท่าที่ทุกคนเข้าใจง่ายเนาะก็มาที่สีแรกเลยกันวันนี้พอใช้ palette ของ Morphe ที่ X กับ Jaclyn Hill ตัวนี้นะครับพอรู้สึกว่าเออมันมีสีที่เราต้องการหมดเลยแถวบนเนี้ยทุกคนมันสามารถแบบใช้เป็นลุคนี้ได้หรือออกมาได้เลยนะครับก็มาเริ่มที่สีแรกเนาะพอจะใช้เป็นสีออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้นะครับทุกคนมาลงเพื่อเป็นแบบว่าทำเบ้าก่อนหนึ่งกลุ่มเนาะซึ่งจริงๆอ่ะพอเราลงทุกอย่างแล้วอีสีเนี้ยแทบจะไม่เห็นเลยทุกคนแต่ก็ขอลงนิดนึงเนาะ แค่นี้คือสีนี้เสร็จแล้วนะทุกคนต่อมานะคะเพราะจะใช้เป็นสีนี้ทุกคนเป็นสีน้ำตาลที่มีความเป็นแบบว่าน้ำตาลเข้มอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ยังไม่ถึงเข้มดำนะเพราะจะมาลงที่หัวตาแล้วก็หางตาทุกคนเหลือตรงกลางไว้เพราะว่าตรงกลางเราจะลงสีเขียวนะครับแล้วก็จะลงไปแบบนี้ เคาะด้วยนะทุกคนเพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะชัดมากนะ ต่อมานะครับเราก็จะใช้สีนี้ทุกคนเป็นสองสีเนี้ยผสมกันอันเนี้ยมันจะเป็นน้ำตาลที่มีความเข้มเลยเกือบจะดำกับอันเนี้ยถ้าลองซูมเข้ามาจริงๆมันจะเป็นสีเขียวออกขี้ม้าคนเพื่อที่พออยากให้มันมันไม่ใช่น้ำตาลแล้วตรงกลางมันเขียวอ่ะแต่พออยากให้มันมีความเป็นน้ำตาลออกดำแล้วมีประกายของความขี้ม้าอยู่ <laughs> คือลำไยปะเกิดพอก็เลยจะใช้สีน้ำตาลที่มีความเข้มมากๆกับสีเขียวขี้ม้าแบบนี้นะคะมาผสมกันเนาะหรือถ้าคนมี palette นี้อยู่แล้วก็ใช้สีเขียวขี้ม้าสีเดียวไปเลยก็ได้แต่เราก็อยากได้ความเยอะกว่านั้นเนาะก็เลยจะลงสีสองสีนี้เข้าไปผสมกัน แล้วก็ลงที่ตาล่างด้วยนะครับทุกคนใช้สองสีเมื่อกี้นั่นแหละไอ้สีเขียวขี้ม้ากับสีน้ำตาลนะครับมาลงที่ตาล่างเลยถมให้ตาล่างแบบเข้มเลยทุกคนเพราะว่าลุคนี้คือตาล่างคือเข้มแบบเข้มเบอร์สุดเบอร์เต็มจริงๆพอก็จะลงไปที่ตาล่างแบบจุกๆเลยทุกคน มาต่อนะคะเมื่อกี้ตรงที่เราเว้นตรงกลางไว้นะครับเราจะมาใช้ตัวคอนซีลเลอร์ของ Maybelline ตัวเมื่อกี้แหละเป็นเหมือน cut crease เบาๆแต่ว่าไม่ได้ cut แบบเต็มตาทุกคนแต่เป็น cut แค่ตรงกลางพอก็จะป้ายมาที่แปรงแบบนี้นะครับแล้วก็แตะไปที่กลางตา แล้วพอก็จะลืมตาทุกคนลืมตาขึ้นเพื่อที่พอพอหลับตาปุ๊บเราจะเห็นแล้วว่าเราลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วเราเราลืมตามันจะถึงประมาณไหนทุกคนแล้วเราก็เอาไอตัวแปรงนี้แหละมาเกลี่ยเลยเพื่อให้ตรงกลางมันดูมีความแบบพร็อพขึ้นนะทุกคนมันดูมีความเป็นแบบว่าสีสว่างมากขึ้นเวลาเราลงสีเขียวออกไปมันจะได้ดูมีความแบบเด่นมากขึ้นนะคะ สีเขียวสีแรกที่พอจะลงนะเขียวมีสามสีก็จะใช้ให้หมดสามสีเลยเพื่อให้คุ้มกับ palette นี้ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้สีแบบแปลกๆนี้เท่าไหร่เนาะพอก็จะมาใช้สีเขียวตรงกลางนี้ก่อนเลยนะคะมาลงเป็นแบบว่าเป็นฐานก่อนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราจะมาใช้สองสีนี้ทุกคนผสมกันเลยอันนี้กับสีสองสีนี้นะครับทุกคนพอจะผสมกันเลยนะอันนี้คือแบบว่าไม่ได้แบบมีการแบบลงทีละชั้นนะสองชั้นนี้คือพอจะผสมกันลงไปเลยแล้วก็ลงไปที่บริเวณตาเลย ต่อมาทุกคนคือใกล้จะเสร็จแล้วนะพอจะใช้เป็น inliner นะครับสีดำอย่างนี้นะครับมาลงบริเวณตาล่างเลยทุกคนไปถึง waterline ข้างล่างเลยนะครับเพื่อให้มันมีความแบบว่าดำสนิทพอลุคนี้เห็นไหมว่าตาล่างเราจะต้องมีความแบบดำสนิทมาก แล้วพอก็จะใช้บริเวณโคนขนตาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้มีความเป็นสีดำที่มีความแบบฟุ้งๆนิดนึงถ้าเราไปใช้เป็นอายไลเนอร์มันก็จะไม่ฟุ้งเท่าไหร่เนาะ เสร็จแล้วเราก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาเลย ขนตานะคะเพราะจะใช้ตัว ทรี ดี ตัวนี้ทุกคนเป็นกล่องดำอันนี้เนาะเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับก็จะเป็นขนตาแบบฟุ้งๆอันนี้ที่พอใช้บ่อยๆเนาะก็จะติดไปเลยทุกคนแต่อันนี้คือต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าได้ยินไหม ได้ยินเสียงฟ้าไหมตอนนี้ฝนกำลังตกนะจะหยุดถ่ายดีไหมจะรอดีไหมหรือว่าจะยังไงก็ถ่ายต่อไปให้เสร็จแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอไปติดขนตาปลอมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
สรุปนะคะทุกคนเราก็ต้องอัดเสียงเนาะเพราะว่าฝนตกหนักมากนะคะอันนี้คือพอก็ไปติดขนตาแล้วเขียนคิ้วมาเลยทุกคนพอเขียนคิ้วแล้วทุกอย่างดีขึ้นมากต่อไปนะคะเราก็จะมา contour กันเนาะใช้ของ Lindsay Magic นะครับไหนๆพี่หลินก็แต่งลุคนี้แล้วเราก็จะใช้ของเขาไปเลยลงกรอบหน้าให้ทั่วเลยนะครับทุกคนลงให้ฉ่ำๆเอาให้ชัดเพราะว่าอแมนด้าก็ค่อนข้างลง shading ที่ค่อนข้างที่จะชัดเหมือนกันนะสำหรับลุคนี้นะคะก็จมูกด้วยนะเราจะได้แบบจมูกพุ่งๆนะคะ เสร็จแล้วนะครับก็จะมาปัดแก้มด้วย palette ของ Tarte นะครับซึ่งเดี๋ยวพอขึ้นชื่อสีให้นะพอลืมโชว์ไปว่าพอใช้สีอะไรนะปัดไปที่พวงแก้มเลยนะครับปัดให้ผสม contour ให้แบบว่าเข้ากันละมุนละมุนนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาใช้ไฮไลท์นะครับของใน Lindsay Magic นี่แหละทุกคนทั้งสองสีผสมกันแล้วเราก็มาปัดให้แบบว่าหน้าเด้งหน้าพุ่งออกมาเป็นสามมิติเลยนะทุกคนปัดไปเลยฉ่ำๆ เสร็จแล้วนะครับก็จะใช้ลิปของ Golden Rose นะครับเบอร์สิบสี่เนาะมาลงให้ทั่วปากก่อนชั้นแรกจริงๆเขาใช้เป็นสีชมพูนูดนะทุกคนแต่พอไม่มีชมพูนูดพอก็เลยเอาเป็นส้มนูดแทนสำหรับลุคนี้นะครับก็ลองปรับกันดูนะครับเสร็จแล้วนะครับพอก็จะใช้ของ Super Mom นะครับเบอร์ศูนย์เก้านะครับมาลงให้ทั่วปากเลยซ้ำอีกทีนึงก็จะได้ความแบบเป็นนูดมากขึ้น
จักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจ เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคในการเป็น อแมนด้า ออบดัม ของเราในวันนี้นะคะทุกคนก็พอแอบไปเพิ่มสีเขียวมานิดนึงนะทุกคนเพราะว่าพอดูจากในรูปแล้วตาเขาไม่มีความเป็นสีเขียวแบบที่มันมีความเป็นสว่างมากๆอะทุกคนพอก็เลยแอบไปเพิ่มมานิดนึงนะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบลุคในวันนี้นะก็สามารถติชมกันเข้ามาได้นะครับคือถ้าพอแต่งอะไรไปยังไงก็สามารถติชมกันเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้พอแต่งหน้าโดยมี inspiration มาจากนางงามคนไหนอีกก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพอก็จะลองพยายามฝึกดูนะครับเพื่อให้ ได้เป็นลุคประมาณนั้นออกมานะคะก็ลุคในวันนี้พอก็ complete ให้ดูเป็นคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากลองแต่งเพื่อที่จะเอาไปเชียร์อแมนด้าในวัน prelim หรือวัน final อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ลองฝึกมือแล้วก็เอาไปใช้ในวันนั้นที่เพื่อจะเอาไปเชียร์อแมนด้ากันได้นะคะก็ยังไงวันนี้พอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้พอด้วยนะครับครั้งหน้าพอจะมาแต่งหน้าเป็นอะไรหรือว่าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้พอขออนุญาตลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย